ป้ายผู้นำหมู่บ้านแล้วก็คัมภีร์นะฮะมันมีโชว์ด้วยนะฮะมีหมดทุกอย่างนะฮะ กราบสวัสดีฮะวันนี้มาอีกแล้วนะฮะเกม Mir Four นะฮะมันมาแล้วนะครับวัตถุโบราณมังกรนะครับส่วนมังกรนั่นเองนะนี่นะครับเป็นวิธีการสร้างนะครับวัตถุดิบที่ใช้นะฮะมีพวกมังกรห้าสิบนะฮะ Dark Steel ห้าแสนนะฮะแล้วก็หินม่วงตัวหายากเลยเนี่ยคือหินม่วงหินม่วงเนี่ยตอนนี้นะฮะมีสองอย่างก็คืออัญเชิญนะครับอัญเชิญรูปประคำมังกรเนี่ยครับและก็คำขอนะครับมีอยู่ quest เดียวเลยนะครับวัตถุดิบมังกรนะครับไปเก็บกล่องที่ภูเขาจันทาโลหิตแบบธรรมดานะครับไปเก็บมาเป็นร้อยใบแล้วเนี่ยยังไม่ออกสักอันเลยนะครับออกยากมากครับป้ายกรงเล็บฟ้านะครับป้ายกรงเล็บฟ้าแล้วก็ดวงตาสีฟ้านะครับมีโอกาส drop นะฮะหินม่วงนี่นะฮะไม่ธรรมดานะฮะแล้วคนที่ถามว่าและไอหินสีฟ้าเนี่ยมันหาที่ไหนวะอะไรเงี้ยครับเราก็กดไม่ยากครับเราก็กดเข้าไปเลยฮะ กดเข้าไปเลยฮะ เข้าไปสร้างนะครับเนี่ยครับก็กดมาแล้วเนี่ยครับ ทุกทุกอันนะฮะหินสามอันแรกนะครับที่ใช้เนี่ยมันจะใช้หินสีฟ้าทุกๆหนึ่งอันใช้หินสีฟ้าสิบอันนะครับ แล้วหินฟ้าเนี่ยเนี่ยฮะใช้หินสีเขียวสิบอันนะครับได้จากการน่าจะจัตุรัสเวทมนต์นะครับชั้นห้าหกเจ็ดนะฮะเจ็ดแปดนะฮะห้าหกเจ็ดแปดนะฮะจัตุรัสเวทมนต์รับแลนะครับได้เหมือนกันนะฮะตลาดก็มีขายนะครับแต่ใครจะขายไม่รู้นะฮะตอนนี้หายากนะครับและการสร้างนะครับการสร้างก็คือเราต้องสร้างไอ้นี่ก่อน มาเลยอย่างน้อยๆร้อยอันนะครับ แล้วก็ต้องมาค้าเป็นไอ้นี่สิบอันนะเพื่อจะไปสร้างสีฟ้านะครับสีฟ้าสีแดงนะครับถ้าเป็นสีแดงก็ใช้หินแดงเนี่ยสิบอันนะครับแล้วก็เปลี่ยนไอ้เนี่ย เปลี่ยนจากสสีฟ้าสิบอันเนี่ยครับกลายเป็นสีแดงหนึ่งอันนะครับเนี่ยครับเราจะได้สีแดงมาหนึ่งอันนะครับแล้วก็ทำเป็นขั้นไปนะครับ แล้วเราก็มาใช้อัพวัตถุดิบมังกรนะครับสร้างวัตถุดิบมังกรนะครับ และเหล็กมังกรเนี่ยหาจากที่ไหนนะครับคือเหล็กมังกรเนี่ยเราสามารถเอาไข่ไฮด้านะครับมาแลกได้นะฮะอันนี้หินตีบวกนะครับไม่เกี่ยวกันนะฮะเดี๋ยวรอนี่ครับ หนึ่งพันแปดร้อย อันนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ไข่ไฮด้านะฮะเอามาซื้อวัตถุดิบมังกรเหรียญมังกรเหล็กมังกรแดงเนี่ยฮะได้ร้อยอันนะฮะกล่องฟ้ามีสิบอันนะครับใช้ไข่ไฮด้าซื้อนะครับหินฟ้าที่เราถามกันว่าถ้ามันหาไม่ได้มันมีขายหรือเปล่าวะไอหินนี่นะฮะไอหินเนี่ยฮะหินเนี่ย มันมีขายนะครับ สำหรับสุลต่านนะฮะที่อภิมหาโคตรรวยนะฮะซื้อเลยครับสีฟ้าหนึ่งล้านนักสติลได้สิบอันนะครับอันละหนึ่งแสนนั่นเองนะครับซื้อแล้วก็สร้างนะครับสมมุติว่าเราจะทำไอ้นี่ครับเราจะทำผ้าคลุมสีฟ้าเราต้องสร้างไอ้นี่ก่อนสร้างไอ้นี่ก่อนมันเลยร้อยอันแล้วก็มาสร้างไอ้นี่สิบอันนะครับไอ้นี่สิบอันเสร็จปุ๊บเราก็ใช้หนังฟ้าหนึ่งอันนะครับไอ้หนังฟ้าหนึ่งอันแล้วก็ไอ้ดวงตาเนี่ยคือที่ที่แม่งหายากคือไอ้ดวงตานี่แหละคือมันแจกแค่อันเดียวนะฮะใน quest นะฮะเนี่ยเราไปตามกันได้นะครับทำ quest เนี่ยถ้าเราอยากได้สีแดงก็ตามที่ผมบอกนะฮะอัญเชิญครับอัญเชิญนะฮะนะครับแล้วก็มีอะไรมาใหม่บ้างนะครับวันนี้ก็คือจะมีแพ็คใหม่มานะครับแพ็คเหล็กแพ็คอะไรเนี่ยสำหรับสุลต่านทั้งหลายแหล่ที่ไม่อยากจะเติมไม่อยากจะ หาของกันนะขี้เกียจหานะก็คือมีแพ็คนี้ด้วยนะแจกลูกประคำไปเลยสี่สิบเก้าดอลนะแล้วก็มีแพ็คนี้มานะครับแจกตั๋วมังกรทองนะฮะแจกตั๋ววิญญาณตำนานนะฮะหนึ่งตั๋วแล้วก็หนึ่งแสนนะครับอันนี้ก็คือแจกตั๋วที่เปิดหาลูกแก้วนะครับไม่ได้แจกนะฮะซื้อนะอันนี้หนึ่งแสน Darksteel นะฮะอันนี้หนึ่งแสนทองแดงนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ทั่วไปนะครับก็เป็นสามร้อยหกสิบห้าวันสามร้อยหกสิบห้าบาทนะฮะกิจกรรมสามร้อยหกสิบห้าวันนะฮะแล้วก็หาหามังกรนะครับหามังกรได้จาก quest หุบเขาลี้ลับนะฮะจากอาสรพิษหรือเปล่าวะอ่าหุบเขาจันทานะฮะขึ้นไปนะครับ หุบเขาจันทาชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งนะฮะจะมีมังกรให้นะฮะติดเหล็กมังกรนะฮะชั้นสองก็มีนะฮะหนึ่งสองสามสี่นะฮะ อ่าหนึ่งสองสามนะขอโทษนะขออภัยนะฮะ ชั้นสี่ไม่มีนะฮะ แล้วก็หุบเขามาเลเซียนะหนึ่งสองสามนะฮะจะได้เหล็กสีฟ้านะครับเหล็กฟ้าเลยนะหนึ่งสองนะฮะสามนะครับและก็สี่นี่จะได้สีแดงนะฮะอันนี้นะฮะคือแม่งก็ทำยากหน่อยนะฮะชั้นสี่เนี่ยบอสร้อยสามสิบโอ้โหชิบหายนะฮะส่วน quest อื่นๆไม่มีแล้วนะครับน่าจะมีแค่นี้นะครับก็ใครที่คันไม้คันมือฮะรอมานานก็ไปตำกันได้เลยนะฮะแล้วก็วิธีหาเหล็กแล้วก็วิธี craft นะฮะเราก็มาใส่ตรงนี้นะฮะและเมื่อจะโชว์ในหน้าตัวละครด้วยนะฮะเราเข้าไปที่ข้อมูลตัวละครนะครับนี่ไงมันจะมีโชว์ไปเลยครับคาถากรงเล็บมงกุฎป้ายผู้นำหมู่บ้านแล้วก็คัมภีร์นะฮะมันมีโชว์ด้วยนะฮะมีหมดทุกอย่างนะฮะใครที่คันไม้คันมือก็ไปตำกันได้นะครับผมส่วนผมก็หาของ quest ต่อไปนะฮะเก็บกล่องไปอีกยาวๆนะฮะไอ relic ที่เพิ่งมึงเพิ่งมานี่กูก็ยังจะไม่มีปัญญาจะทำนะฮะก็เสือกมีอันใหม่มาให้กูทำอีกแล้วนะฮะของทองกูก็ตรงต้องพักไว้ก่อนนะครับเอาแผ่นกับหนังมาทำไอ้นี่ก่อนก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมเอ่อที่ซื้อจากกระต่าย นะฮะอ่านี่ซื้อซื้อจากกระต่ายนะครับจะเป็นหินตีบวกนะครับหินตีบวกแดงตีบวกฟ้านะครับไอไอสีฟ้านี่น่าจะเป็นน้ำยาเร่งเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการตีบวกติดนะครับเพราะว่าบวกหนึ่งเนี่ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะคือ คือแบบหยาบจัดเลยอะนะครับแล้วก็การหามังกรอีกวิธีหนึ่งนะครับเข้าร้านค้าห้วงเวลานะครับนี่ถ้าใครมีแต้มเยอะก็ซื้อแม่งเลยโอ้โห หนึ่งร้อยอันใช้สองล้าน ชิบหาย แพงโคตรๆนะฮะโอ้โหสีฟ้าเนี่ยโอ้โห สามสิบอันแม่งใช้หกแสนนะฮะ กูซื้อศิลาแดงมาสุ่มเล่นดีก็ประมาณนี้นะครับใครที่ รอกิจกรรมใหม่หรือว่าคิดอยากจะกลับมาเล่นอยู่ก็ ลองดูนะฮะกิจกรรมใหม่มามีมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ mir four กำลังอัปเดตอย่างต่อเนื่องนะครับใครที่ ไม่เล่นก็ถือว่าพลาดนะฮะช่วงนี้ก็โอเคนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับทุกคนด้วยนะครับขอบคุณนะครับผม